สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นป .3 ทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูดาวนะคะ ในห้องเรียนครูดาวน้อยค่ะ กับในเรื่องอากาศรอบตัวนะคะ ในตอนที่มีชื่อว่าการเกิดลมค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าเราก็จะไปสอบกันนะคะ ดังนั้นแล้วเด็กๆนะคะ ตั้งใจทบทวนอ่านหนังสือให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ เราจะมาเรียนในเรื่องของการเกิดลมค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนกันนั้นขอทบทวนความรู้นิดหนึ่งนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าอากาศเนี่ยคืออะไร ถูกต้องค่ะ อากาศเนี่ยคะก็คือสสารชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีสถานะเป็นแก๊ส ใช่แล้วเด็กๆคะแก๊สเนี่ยมันก็จะฟุ้งกระจายนะคะ มันจะมีน้ำหนักที่เบาเนาะแล้วก็มีการฟุ้งกระจายไปทั่ว แล้วก็มีที่อยู่อาศัยทุกที่เลยนะคะ ดังนั้นแล้ว มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องลมอย่างไรนะคะ เด็กๆลองมาฟังคุณครูกันดีกว่า นักเรียนเคยเห็นไหมคะว่าลมเนี่ยมีรูปร่างเป็นอย่างไร เด็กๆเคยเห็นไหมว่ารูปร่างของลมเนี่ยมีลักษณะอย่างไร เป็นตัวเป็นตนเลยหรือเปล่า หน้าตามันเหมือนหมาเหมือนแมวหรือเปล่าคะเด็กๆ มีใครเคยเห็นรูปร่างของลมบ้างหรือเปล่า โอเค มันก็คงจะแปลกๆเนาะ ถ้าลมเนี่ยจะมีรูปร่าง จริงๆแล้วเนี่ยลมเนี่ยมันไม่มีรูปร่างนะคะ แต่เราสามารถรับรู้ได้ว่าสถานที่ต่างๆเนี่ยมันมีลม เพราะว่าสามารถสังเกตได้จากอะไรคะ สังเกตได้จากต้นหญ้านะคะ หรือว่าต้นไม้นั่นเอง มันก็จะมีการพลิ้วไหวนะคะ เอ็นไปตามแรงของลมนะคะ หรืออาจจะเป็นวัตถุที่เบาๆนะคะ ที่เมื่อโดนลมแล้วมันก็จะปลิวค่ะ หรือแม้แต่ตัวเราเองนะคะ เมื่อสัมผัสกับลมนะคะ หรือปะทะกับลมโดยตรงนะคะ ก็จะรู้ได้ทันทีเลยนะคะ สัมผัสกับหน้าหรือสัมผัสกับส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ เราก็รู้ได้ทันทีว่าที่ตรงนี้มีลมนะคะ ทีนี้เรามาดูความหมายของลมกันดีกว่า ตรงนี้สำคัญเลยนะคะ เด็กๆ ลมเนี่ยก็คือการเคลื่อนที่ของอากาศค่ะ แล้วก็เป็นการเคลื่อนที่ในแนวราบนะคะคำว่าการเคลื่อนที่ในแนวราบก็คือการเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะคะ ไม่ได้เป็นแนวดิ่ง ถ้าแนวดิ่งเนี่ยก็คือจากบนลงล่าง จากบนลงล่างจากล่างขึ้นบน อันนี้คือแนวดิ่ง แต่เราไม่เคยเห็นเนาะว่าลมที่ไหนมันจะ เคลื่อนที่จากบนลงล่างใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วลมเนี่ยเป็นการเคลื่อนที่ของอากาศไปในแนวราบซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเท่านั้น นะคะ แล้วทีนี้คุณครูก็อยากจะให้เด็กๆนะคะจำเอาไว้ด้วยว่าการที่ลมมันเคลื่อนที่หรือการที่อากาศมันเคลื่อนที่เนี่ยมันเป็นเพราะเหตุใด อย่างที่เด็กๆก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าอากาศมีสถานะเป็นแก๊สซึ่งมันฟุ้งกระจายอยู่ไปทั่วเลยนะคะ บางทีแล้วอากาศก็จะเคลื่อนที่เร็วเคลื่อนที่ช้ามันก็แล้วแต่สถานที่ต่างๆใช่ไหมคะ เนาะ ถ้าสมมุติว่าเราไปอยู่ในสถานที่ที่หนึ่งแล้วมีลมเคลื่อนที่อย่างเร็วนะคะก็แสดงว่า เวลาใกล้เคียงกันนั้นอาจจะเกิดฝนตกนะคะก็เป็นได้เนาะ แล้วการเคลื่อนที่ของลมเนี่ยมันเคลื่อนที่อย่างไรนะคะแน่นอนว่าการเคลื่อนที่ของลมจะเคลื่อนที่นะคะจากบริเวณอุณหภูมิที่ต่ำไปยังอุณหภูมิที่สูงนะคะ นี่เลยเราจะได้เจอคำศัพท์ใหม่นะคะคำว่าอุณหภูมิแต่เด็กๆก็คงคุ้นเคยคำนี้กันดีแล้วนะคะ คำว่าอุณหภูมิหรืออุณหภูมินะคะนั่นก็คือระดับความร้อนหรือความเย็นของวัตถุนั่นเอง ซึ่ง อุณหภูมิต่างๆสามารถวัดได้นะคะ เราไม่สามารถกำหนดขึ้นเองได้นะคะว่าเรามีอุณหภูมิเท่าไหร่จำเป็นจะต้องใช้เครื่องมือในการวัดอุณหภูมินะคะซึ่งมีรูปร่างลักษณะแบบนี้ เด็กๆจำไว้นะคะเครื่องมือในการวัดอุณหภูมิเนี่ยมันมีชื่อเรียกว่าเทอร์โมมิเตอร์ค่ะจำไว้ให้ดีเลยนะคะไม่ใช่ประหลอดวัดไข้นะคะเด็กๆมันชื่อว่าเทอร์โมมิเตอร์นั่นเอง ซึ่งเทอร์โมมิเตอร์ที่คุณครูเอามาให้ดูนะคะจะเป็นเทอร์โมมิเตอร์ที่ใช้กันมาตั้งแต่ยาวนานมาก่อนแล้วนะคะใช้กันมานานมากแล้วนะคะแบบนี้เรียกว่าเป็นเทอร์โมมิเตอร์ชนิดกระเปาะแก้วนะคะ ซึ่งแตกได้ค่ะเพราะว่ามันทำจากแก้วเนาะ จะมีส่วนที่สำคัญเลยก็คือส่วนที่เป็นกระเปาะแก้วตรงนี้นะคะ ตรงนี้แหละค่ะเป็นตัวที่ใช้วัดอุณหภูมินะคะซึ่งในห้องทดลองของเราก็จะใช้เทอร์โมมิเตอร์แบบนี้นะคะเด็กๆเนาะเด็กๆก็จะได้ไปใช้กันในห้องทดลอง เวลาเราจะวัดอุณหภูมินะคะให้เอาตรงกระเปาะแก้วเนี่ยช่วงนี้เลยที่วงกลมไว้เนี่ย นะคะไปสัมผัสกับวัตถุหรือว่าร่างกายของเรานะคะหลังจากนั้นนะคะสารที่มันอยู่ภายในกระเปาะแก้วนี้นะคะก็จะค่อยๆขยับขึ้นค่ะ มันจะมีการขยายตัวแล้วก็หดตัวนะคะไปตามสภาพอุณหภูมิ อีกส่วนหนึ่งก็คือจะต้องมีสเกลตัวเลขค่ะเพื่อจะได้รู้ว่าวัตถุชิ้นนั้นหรือว่าบริเวณ ต่างๆเนี่ยมีอุณหภูมิเท่าไหร่ และอันนี้คือเทอร์โมมิเตอร์ชนิดต่างๆนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เทอร์โมมิเตอร์ชนิดต่างๆ ก็สามารถวัดได้ง่ายมากๆเลย เพราะว่ามันมีตัวเลขนะคะ เป็นดิจิตอลขึ้นมาเลยแบบนี้ นะคะ หลายแบบเด็กๆก็ยังไม่เคยเห็นค่ะ บางอย่างครูก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน แล้วเวลาที่เราวัดอุณหภูมิกันเนี่ยเด็กๆคะ สมมุติว่าร่างกายของนักเรียนมีอุณหภูมิ 37 นะคะ เราจะพูดว่าอะไรดีนะคะ แน่นอนว่าทุกอย่างจะต้องมีหน่วยค่ะ หน่วยที่ใช้วัดอุณหภูมินะคะ ที่ใช้ในประเทศไทย หรือใช้อย่างสากลนะคะ ก็จะเป็นหน่วยที่เรียกว่าองศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ องศาเซลเซียส ซึ่งมีสัญลักษณ์นะคะ เป็น วงกลมแล้วก็มีตัว C อยู่นะคะ นี่คือองศา C หรือองศาเซลเซียสค่ะ นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ใน เครื่องวัดอุณหภูมินะคะ เทอร์โมมิเตอร์ก็จะเจอองศา C แล้วก็องศา F นะคะ องศา F นี่ก็คือองศาฟาเรนไฮต์นะคะ ก็นิยมไปใช้ต่างประเทศมากกว่านะคะ เพราะว่าช่วงอุณหภูมิมันก็จะมากกว่านะคะ ส่วนใหญ่ต่างประเทศก็จะมีอุณหภูมิที่มันต่ำกว่า ก็เลยต้องใช้เป็นองศาฟาเรนไฮต์ แต่ว่าที่เราใช้กันคือองศาเซลเซียสนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะ อย่าทำข้อสอบผิดเชียว เด็กๆลองมาดูนะคะว่า เทอร์โมมิเตอร์ที่คุณครูเอามาให้เนี่ยวัด อุณหภูมิได้กี่องศาเซลเซียสนะคะ ลองมาดูอันแรกเลย อันนี้ เด็กๆ เวลาอ่านนะคะ เวลาอ่านองศาในเทอร์โมมิเตอร์เนาะ เราก็ดูจากสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ว่ามันไปตรงกับสเกลตัวเลขตรงไหน แล้วเราก็อ่านค่ามาค่ะ อย่างเช่นอันแรกนะคะ ก็จะประมาณ 88 หรือ 89 องศาเซลเซียสนะคะ นี่เลย ส่วนอันนี้เราจะอ่านตรงไหนดี เรามีตัวเลข2ฝั่ง เด็กๆคะ เด็กๆจะอ่านตัวเลขตรงไหนดี แน่นอนว่าเราก็ต้องอ่านตัวเลขทางฝั่งองศา C แบบนี้นะคะ ซึ่ง ในรูปนี้นะคะ ก็จะอ่านค่าได้ 24 องศาเซลเซียสนั่นเอง นะคะ รูปที่ 3 ค่ะ องศาเซลเซียส กี่องศาเซลเซียสคะ เดี๋ยวครูก็จะอ่านให้ดูเนาะ ลองเดาๆกันนะคะ ตรงนี้อยู่ตรงนี้เลย องศาเซลเซียสก็คือประมาณ 6-7 องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ อันนี้อ่านง่ายที่สุดเลยนะคะ เทอร์โมมิเตอร์แบบใหม่ ทุกวันนี้ก็จะใช้แบบดิจิตอลแบบนี้นะคะ ขึ้นตัวเลขให้เลยแล้วก็อ่านง่ายมากเลย 37 องศาเซลเซียส นะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นได้ว่าอุณหภูมิเนี่ยนะคะมันก็จะยืดจะหดนะคะเนาะในเทอร์โมมิเตอร์มันก็จะไม่เท่ากันเนาะสรุปแล้วอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะคะ บ่งบอกได้ว่า สถานที่นั้นๆหรือว่าร่างกายเราหรือว่าวัตถุนะคะ มีสภาวะที่ร้อนนะคะเอาง่ายๆเลยอุณหภูมิสูงเท่ากับอากาศร้อนนะคะส่วนอุณหภูมิที่ต่ำก็คืออากาศเย็นนั่นเองเด็กๆก็อาจจะรู้ได้นะจากการเปิดแอร์ใช่ไหมคะการที่เราลดอุณหภูมิลงก็จะทำให้เรารู้สึกเย็นขึ้น นะคะ นี่ เรามาดูนะคะอุณหภูมิของอาหารกับความปลอดภัยนะคะ เรื่องอุณหภูมิเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยเนาะอย่างที่เรารู้กันนะคะว่าอุณหภูมิที่สูงเนี่ยจะทำให้อาหารของเราเนี่ยน่ะปรุงได้สุกนะคะแล้วซึ่งอาหารที่สุกนั้นก็ ไม่ก็จะช่วย ในเรื่องสุขภาพของเราใช่ไหมคะคือถ้าเรารับประทานอาหารที่ไม่ปรุงให้สุกเนี่ยเราก็อาจจะ เกิดภาวะ อะไรหลายๆอย่างได้อย่างเช่นแบบว่าอาจจะมีพาหะของไข่พยาธิอย่างนี้อยู่เนาะ ส่วนอุณหภูมิที่เย็นจัดเลยตั้งแต่4องศาลงมาเรื่อยๆนะคะก็คือเอาง่ายๆตู้เย็นเนาะตู้เย็นของเราเนี่ยก็คือ อุณหภูมิก็คือ4องศาแล้วก็ถ้าจะเป็นช่องฟรีซนะคะก็จะเป็น0องศาถึงติดลบนะคะไปเรื่อยๆ แล้วก็อย่างไนโตรเจนเหลวที่คุณครูเคยสอนไปแล้วเนาะไนโตรเจนเหลวเนี่ยก็จะอุณหภูมิติดลบเป็น100เลยนะคะ ก็ประโยชน์ก็มีนะคะมันช่วยในการเก็บนะคะเก็บอาหารเอาไว้ให้อยู่ได้นานๆนะคะเพราะว่าอุณหภูมิที่ต่ำมากๆนะคะก็ สามารถที่จะรักษาระดับเนื้อเยื่อไว้ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรก็ตามเนาะ แต่อุณหภูมิ10องศาถึง60องศานะคะจะเป็นช่วงอุณหภูมิที่แบคทีเรียเนี่ยเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะคะ ส่วนร่างกายของคนเรานะคะถ้าเด็กๆนะคะมีการช่างสังเกตที่ดีนะคะไปเซเว่นหรือไปตามสถานที่ต่างๆนะคะที่มีการตรวจวัดอุณหภูมิเด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าร่างกายของเราเนี่ยมีอุณหภูมิกี่องศา ถ้าจะให้ปกติจริงๆแล้วนะคะร่างกายคนเรานะคะมีอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ 36-37 องศาค่ะถ้ามากกว่านั้นแสดงว่า เราน่าจะเป็นหวัดแล้วเนาะ ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ อย่าลืมนะคะว่าอากาศเนี่ยจะเคลื่อนที่จากอุณหภูมิต่ำไปยังอุณหภูมิสูง จำไว้เลยนะคะและการที่อากาศเคลื่อนที่มันก็คือลมนั่นเองนะคะ สุดท้ายแล้ว เด็กๆก็จะสังเกตได้ว่าลมที่เกิดขึ้นนะคะ ในแต่ละที่เนี่ยจะไม่เหมือนกัน เนาะและแต่ละช่วงเวลา ลมก็จะไม่เหมือนกันอีกด้วย ถ้ากำลังลมแรงมากๆนะคะ หรือการเคลื่อนที่ของอากาศเนี่ยมากๆเนาะก็อาจจะเกิดจากการที่มีพายุมีมรสุมนะคะ เกิดขึ้นมา การที่เกิดลมมรสุมนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจุดกำเนิดจุดเริ่มต้นของพายุหรือลมมรสุมจะกำเนิดมาจากกลางมหาสมุทรนะคะ นี่เลยตรงนี้คือตาพายุนะลูกนะ มันก็จะพัด พัดพัดพัดมา การที่เกิดพายุเนี่ยก็คือเกิดจากความแปรปรวนทางด้านอุณหภูมินะคะ ที่มันแปรปรวนมากๆ แล้วยิ่งตอนนี้สภาพโลกของเรานะคะ ร้อนขึ้นมามากนะคะ มันก็เลยส่งผลทำให้เกิดพายุแล้วก็เกิดปรากฏการณ์ต่างๆ เยอะขึ้นมากเลย นี่ อันนี้นะคะ นี่คือผลกระทบนะคะ จากลมมรสุมนะคะ ถ้าระดับรุนแรงก็จะเป็นคลื่นยักษ์สึนามิ หรือเป็นพายุไต้ฝุ่นเลยนะคะ ที่ระดับรุนแรงมากๆ แล้วก็จะส่งผลเสียนะคะ ต่อบริเวณบ้านเรือนที่อยู่ชายฝั่งนะคะ ตามชายฝั่งนี้คือแบบต้องรีบเก็บของออกก่อนเลย ถึงแม้ว่าลมเนี่ยจะมีโทษนะคะ ถ้าลมแรงมากๆเนี่ยก็คือมีโทษแน่นอนในการสูญเสียทรัพย์สินต่างๆนะคะ แต่ประโยชน์ของลมเนี่ยมีมากกว่าโทษนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีลมนะคะ อากาศของโลกเราก็อาจจะไม่เย็นสบาย เอาง่ายๆ ถ้าไม่มีลมก็แสดงว่าไม่มีอากาศนั่นเอง เนาะ เพราะลมคือการเคลื่อนที่ของอากาศใช่ไหมคะ และลมนะคะก็ยังสามารถที่จะใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ อันนี้คือในปัจจุบันนี้นะคะ เขาก็ใช้ลมมาผลิตกระแสไฟฟ้าโดยใช้กังหันลมนั่นเองนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ อันนี้คุณครูจะขอพูดเกี่ยวกับเรื่องปรากฏการณ์เกี่ยวข้องกับอุณหภูมิเนาะ ซึ่งปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับอุณหภูมินะคะ ที่จะพูดถึงก็คือปรากฏการณ์โลกร้อนนะคะนั่นเอง คำว่าโลกร้อนแสดงว่าอุณหภูมิของโลกเนี่ยจะต้องสูงขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมคะ แม้ว่าจะพุ่งสูงขึ้น 1 องศาหรือ 2 องศา ก็ถือว่าโลกของเราเนี่ยได้มีบางอย่างผิดปกติไปแล้วนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าการที่โลกอุณหภูมิสูงขึ้นนะคะ อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของปริมาณน้ำฝนนะคะหรือระดับน้ำทะเลนะคะ เพราะว่าน้ำแข็งที่อยู่ตามขั้วโลกเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าอุณหภูมิจะสูงขึ้นเพียงแค่ 1 องศานะคะ น้ำแข็งก็ละลายแล้วนะคะ แล้วน้ำแข็งที่อยู่ที่ขั้วโลกเนี่ยมันเยอะมากเลยนะ เมื่อมันละลายออกมาแล้วนะคะ น้ำแข็งที่ละลายก็จะไหลมารวมกันที่มหาสมุทร แล้วเมื่อน้ำในมหาสมุทรเยอะขึ้น นะคะ น้ำในมหาสมุทรก็จะ พัดไปที่ยังบริเวณแม่น้ำสู่ลำธารนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่ามันระบายไม่ได้เนาะ มันก็จะท่วมบ้านเราได้เอง ซึ่งสาเหตุในการเกิดภาวะโลกร้อนเนี่ยคุณครูเคยพูดไปแล้วตั้งแต่ในตอนที่เราเรียนกันเรื่องของมลพิษทางอากาศนะคะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้ว สิ่งที่ทำให้โลกนั้นร้อนขึ้น อย่างที่เด็กๆได้รู้กันไปแล้วว่าชั้นบรรยากาศของโลกเนี่ยจะมีหน้าที่ในการป้องกันรังสีจากดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมุติว่าชั้นบรรยากาศมันบางลงล่ะ เอาแล้วชั้นบรรยากาศจะบางลงได้อย่างไรเด็กๆ แน่นอนว่าต้องเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเลย แก๊สชนิดนี้เลยนะคะ ที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะคะ ก็คือมันจะไปทำลายชั้นบรรยากาศ ทำให้รังสี จากดวงอาทิตย์เนี่ยเข้ามาสู่โลกได้ง่ายขึ้น นะคะ นี่เลย สาเหตุต่างๆนะคะ ของการเกิดมลพิษทางอากาศก็อย่างที่เราได้เรียนกันไปแล้ว แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้าเรียนเนาะ ก็จะได้ฟังกันด้วย สาเหตุก็มาจากหนึ่งเลย มาจากควันนะคะ ควันต่างๆ ควันจากโรงงานอุตสาหกรรม ควันจากการเผาขยะ หรือควันรถนั่นเองนะคะ และที่สำคัญการตัดไม้ทำลายป่านะคะ เป็นตัวการที่ทำให้ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ เยอะขึ้น เพราะว่าต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวเท่านั้นที่สามารถดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ คนกับสัตว์เราไม่ได้ต้องการคาร์บอนไดออกไซด์อยู่แล้ว เนาะ ดังนั้นแล้วถ้าเรายังไม่รู้จักรักษาทรัพยากรป่าไม้เนาะ ยังตัดไม้ทำลายป่าแบบนี้ ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะเยอะขึ้นนะคะ และก็ทำให้ โลกของเรานั้นร้อนขึ้นได้นะคะ โอเค ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ในเรื่องของการเกิดลมนะคะ คุณครูก็อยากจะฝากให้เด็กๆนะคะ ทบทวนในเรื่องของอากาศนะคะ จากชีตสรุปที่คุณครูให้นะคะ ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย